คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา วิสาหกิจชุมชนเวชชานุกูล และบริษัทรมาลยาลาบอทอรี่จำกัด ได้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ในการปลูกกัญชงกัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ค่ะ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 24 มีนาคม ที่ร้านรีเฟรชสดชื่น ปากทางเข้าวัดท่าไม้ ได้มีการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ในการปลูก วิจัย กัญชงกัญชา และใช้ประโยชน์ทางการแพทย์เชิงพาณิชย์ ร่วมกันระหว่าง มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา วิสาหกิจชุมชนเวชชานุกูล และบริษัทรมายาลาบอทอรี่จำกัดซึ่งที่มาที่ไปนั้น เนื่องจากทางพระยานวิกรม เจ้าอาวาสวัดท่าไม้ ได้เล็งเห็นประโยชน์ของแพทย์แผนไทย แพทย์ทางเลือก และสรรพคุณของกัญชงกัญชา รวมทั้งทางวัดได้มีมูลนิธิสิริสาโรภิกขุ ที่ได้ส่งศิษยานุศิษย์ไปศึกษาทางแพทย์แผนไทย ที่พร้อมจะดูแลด้านนี้ และทางวัดก็กำลังจะสร้างโรงพยาบาลแพทย์ทางเลือก หรือว่าคลินิกกัญชาขึ้น จึงได้ทำ MOU กับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา เพื่อจะให้ที่นี่เป็นศูนย์การศึกษาสำหรับนักเรียนระดับปริญญาโท สาขาเภสัชศาสตร์ วิทยาศาสตร์การแพทย์อาหารและยาด้วย ส่วนที่ผ่านมานั้น ทางวัดได้สนับสนุนให้ชาวบ้านได้รวมกลุ่มกันเพื่อจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชน โดยตอนนี้การจัดตั้งวิสาหกิจชุมชนผ่านแล้วตามขั้นตอน วันนี้จึงได้มีการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา วิสาหกิจชุมชนเวชชานุกูล และบริษัทรมายาลาบอทอรี่จำกัด ที่จะดำเนินการในขั้นต่อไป ส่วนพื้นที่ในการปลูกจะใช้พื้นที่ว่าง 2 จุด จุดที่ 1 มี 6 ไร่ จุดที่ 2 มี 10 ไร่ เพื่อใช้เป็นแปลงปลูก โดยต้นพันธุ์นั้นจะนำมาจากฟาร์มปลูกจากจังหวัดบุรีรัมย์ที่เป็นการปลูกที่ถูกต้อง โดยการสนับสนุนจากทางอย.ซึ่งอาจจะลงมือปลูกในช่วงเดือนเมษายนนี้ โดยให้ชาวบ้านสมาชิกวิสาหกิจชุมชนเป็นผู้ดูแล และควบคุมการปลูกโดยนักวิชาการเกษตรที่ชำนาญในเรื่องกัญชงกัญชาและปุ๋ย เพราะต้องปลูกแบบปลอดภัยภายใต้กรอบของกฎหมาย และชาวบ้านก็จะมีรายได้จากการจัดตั้งวิสาหกิจชุมชนด้วย ซึ่งกัญชงกัญชาที่ปลูกจะใช้เพื่อศึกษาวิจัยของนักศึกษาปริญญาโทที่จะเปิดศูนย์การเรียนที่นี่ อีกส่วนหนึ่งจะถูกนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ภายนอกและเวชสำอาง เช่น ลิปกลอส น้ำมันนวด สเปรย์ฉีดในอากาศที่ช่วยในการนอนหลับ สบู่ โลชั่น หรือนำมาผสมในอาหารบางชนิด ส่วนการทำยาที่ใช้ภายในนั้นไม่สามารถทำได้ โดยสิ่งที่ทำมานี้จะรองรับด้วยคลินิกกัญชา ที่จะให้ชาวบ้านเข้ามารักษารับบริการได้แบบไม่เสียค่าใช้จ่าย เพื่อเป็นแพทย์ทางเลือกในการบำบัดรักษาโรคบางชนิด ภายใต้การวิจัยทางการแพทย์ค่ะ
คือทางอาตมาเองเนี่ยมีมูลนิธิของที่วัดอยู่ ก็ทำการสนับสนุนเนี่ยให้กับชาวบ้านน่ะไปจด เป็นรัฐวิสาหกิจชุมชนไงโยม เพื่อจะรวบรวมให้ชาวบ้านเนี่ย มาทำการปลูกกัญชาก่อน แล้วก็วัดก็อำนวย ความสะดวกด้วยการให้พื้นที่ใช้ เมื่อตอนนี้จดวิสาหกิจชุมชนผ่านแล้ว อาตมาก็จะ ดำเนินการเพื่อทำ โรงพยาบาลแพทย์ทางเลือก หรือว่าคลินิกกัญชาเนี่ย เพื่อทำการรักษาชาวบ้านฟรีเลยโยม เพราะว่าตอนนี้ที่วัดเนี่ย มีลูกศิษย์เนี่ยที่ส่งไปเรียนเป็นหมอ เป็นแพทย์แผนไทยเนี่ยจบมาหลายคน ก็จะกลับมาช่วยโรงพยาบาลของอาตมา ที่จะทำการรักษาฟรีประชาชน แล้วก็ที่วัดเนี่ยก็ไปเซ็น MOU กับ มหาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จ เพื่อจะให้ที่เนี่ยเป็นศูนย์การเรียนศึกษา สาขาปริญญาโท ภาคเภสัชศาสตร์ แล้วก็วิทยาศาสตร์การแพทย์อาหารและยา ซึ่งต้นน้ำมาจากกัญชาที่จะเป็นแปลงปลูกในโยมจ๋าสาธุ ทุกอย่างเนี่ยเป็นขั้นตอนเป็นระบบเป็นงานวิจัย แล้วก็อยู่ท่ามกลางความรู้ แล้วก็ข้อมูลที่ถูกต้องของวิทยาศาสตร์โยม จ้ะ